คาบนี้อ่ะจะไม่มีการเรียนการสอนนะ
ทำไมเหรอครับครู
ก็ครูเห็นนักเรียนอ่ะเรียนมาหนักทั้งสัปดาห์แล้วครูก็เลยเปลี่ยนจากการเรียนเนี่ยมาเล่น challenge แทนยังไงล่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้ย คิดไม่ออกอ่ะ
ไตตัน วันนี้ถ้าเป็นอะไรอ่ะดูไม่ค่อยสดชื่นเลย
ก็ผมอ่ะทำการบ้านไม่ค่อยได้คิดไม่ออกสมองไม่ค่อยแล่นแล้วอีกอย่างอ่ะผมก็หิวแล้วด้วย
งั้นเอานมดัชมิลส์ลิตเติ้ล ไปดื่มดูสิ
หืม อืมอร่อยหอมเข้มข้นมากเลยครับพี่บัว
ถูกต้องแล้วเพราะนมดัชมิลส์ Selected เขาทำมาจากนมโคแท้100%เป็นนมเกรดคัดสรรจึงหอม อร่อย เข้มข้นไม่เหมือนใคร
หุยดีจังเลยครับ อืมอิ่มแล้วผมรู้สึกพร้อมเต็มที่เลยครับ
ดีแล้วมาทำการบ้านข้อไหนไม่ได้บ้าง เดี๋ยวเราสอนให้
ข้อนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าผมถูกหรือเปล่า
ไหน อ๋อ ต้องเอาตัวข้างหน้าไปหาตัวข้างหลัง แล้วก็จะได้คำตอบ ง่าย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ๆ ดีมาก ใช่งั้นแหละ
อืม เก้า
เฮ้ยตาตัน
เฮ้ย
ได้ยินเสียงพี่บัวใช่ปะ
ได้ยินครับ
ไปดูกันว่าคือเสียงอะไร
เร็ว
เฮ้ยพายเป็นอะไรพายร้องไห้ทำไม เจ็บตรงไหนไหม
ใช่เธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บหรอ แล้วถ้าเธอไม่เจ็บอ่ะ เธอจะร้องไห้ทำไม
ก็หนูเสียใจอ่ะ
แล้วเธอเสียใจเรื่องอะไรล่ะ
ก็เราเสียใจอ่ะ เราเล่นเซิร์ฟสเก็ตไม่ได้อะเราเห็นคนอื่นเล่นน่ะ แต่เราทำไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย
อ่ะหยุดร้องก่อนหยุดร้องก่อนลุกขึ้นมา
โอ๊ย
ของอย่างเนี้ยต้องใช้เวลาฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นเอง
ก็หนูฝึกแล้วอ่ะ ยังเล่นไม่ได้เลย
แล้วเธอฝึกเล่นมากี่วันแล้วล่ะ
ก็ เราเพิ่งฝึกเล่นวันนี้วันแรกอ่ะ
เห็นไหมเธอเพิ่งฝึกเล่นเอง ค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวเธอก็เล่นเป็นเอง
อืมใช่เอางี้ไหมเราเล่นเป็นเดี๋ยวเราช่วยสอนเธอเอง
เฮ้ย จริงเหรอ เอาสิ เอาสิ
มาเดี๋ยวจะตั้งเป็นคนสอนเอง
อันดับแรกนะเธอต้องเอาเท้าที่เธอถนัดไว้ด้านหน้าแบบนี้
อ๋อ แล้วไงต่อล่ะ
แล้วเธอก็ใช้เท้าอีกข้างหนึ่งดันแบบนี้ แล้วเธอก็เอาเท้าอีกข้างหนึ่งมาไว้บนนี้แล้วส่งตัวให้ได้
อ๋อ
มาเดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูก่อนละกัน
เฮ้ย เก่งอ่ะ
งั้นเธอลองเล่นบ้างสิ
อืม เดี๋ยวลองเล่นบ้างก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เธอจะ challenge ตัวเองด้วยการฝึกให้สำเร็จ เอาอันนี้ไปดื่มก่อนสิ
โอ้ ว้าว หืม โห พี่บัว อร่อยได้รสช็อกโกแลตเข้มข้นจริงๆเลยอ่ะ
ก็มันแน่อยู่แล้ว เพราะนี่คือ Dutch Mill Selected นมคุณภาพเกรดคัดสรร พร้อมที่จะเคียงข้างทุก challenge ไม่ว่าเราฝันอยากทำอะไร Dutch Mill Selected ก็พร้อมที่จะเคียงข้างทุกๆ passion ของทุกคนเลย
ว้าว มา เรามีกำลังใจและ พร้อมลุย
ไปเลย
อุ้ย
เก่ง
เก่งมากเลย
เก่งมาก
โคตรเก่งเลยแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
เย้ ดีใจเหมือนกันอ่ะ เล่นได้แล้วอ่ะ
เก่งมาก
ทุกคนทำอะไรอยู่กันตรงนี้เนี่ยครูเรียกเข้าห้องแล้ว ไปเร็ว
ฮะคุณละคงแล้วไปเร็ว
ไปไปเร็ว
ขอโทษนะครับที่มาสาย
ไม่เป็นไรจ้ะ อ่ะเด็กๆไปนั่งที่เร็ว
ค่ะ
ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
ค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนคาบนี้อ่ะจะไม่มีการเรียนการสอนนะ
ทำไมเหรอครับครู
ก็ครูเห็นนักเรียนอ่ะเรียนมาหนักทั้งสัปดาห์แล้วครูก็เลยเปลี่ยนจากการเรียนเนี่ยมาเล่น challenge แทนยังไงล่ะ
เย้
แล้ววันนี้เราจะเล่น challenge อะไรกันดีคะคุณครู
ก็วันนี้เราจะมาเล่นปิงปอง challenge ที่ฮิตกันใน TikTok ยังไงล่ะ
เย้
กติกาก็คือครูจะวางแก้วไว้ทั้งหมด5ใบซึ่งวางไว้ตรงนั้นนี่เหมือนแบบนี้
โอ้ โหน่าเล่นเนาะพาย
จริงๆ
อุ้ยชอบจังเลยอ่ะพี่บัว
ใช่ไหม
และหลังจากนั้นเนี่ยครูก็ให้นักเรียนเนี่ยปล่อยลูกปิงปองให้ไหลลงไปในตามแก้วนั้นๆอ่ะอย่างนี้ดูนะ เห็นไหมแบบนี้เองซึ่งของรางวัลในแต่ละแก้วอ่ะจะไม่เหมือนกันและรางวัลใหญ่ก็คือเงินรางวัล 1,000 บาท
โอ้โห เล่นเลยค่ะเล่นเลยค่ะ
ชอบกันใช่ไหมล่ะงั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยเนาะงั้นคนแรกยายบัวมาก่อนเลย
เริ่มก่อนอ่ะ
โอ้โชคดีเกิน
อ่ะเอาไป
คุณครูคะแต่ก่อนที่หนูจะเริ่มเล่นนะคะหนูขอดื่มนม Dutch Mill Selected ก่อนนะคะเพราะนม Dutch Mill Selected คือนมคุณภาพเกรดคัดสรรพอที่จะเคียงข้างทุก challenge ของทุกวัย หอมอร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะคุณครู
จริงเหรอบัว
จริงสิคะแถมยังมีอีกหลายรสชาติเลยนะคะนี่ค่ะคุณครูหนูว่าคุณครูน่าจะชอบรสกาแฟแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะครับบัว อร่อยเข้มข้นจริงๆด้วยบัวครูชอบมาก
อร่อยใช่ไหมคะเพราะนม Dutch Mill Selected เขาคัดสรรนมอย่างดีจากแม่วัวสุขภาพดีและแข็งแรงทำให้น้ำนมมีรสชาติที่หอมอร่อยเข้มข้นไม่เหมือนใครและคงคุณค่าของสารอาหารไว้อย่างครบถ้วน
งั้นครูขอเอานม Dutch Mill Selected เนี่ยมาเป็นของรางวัลด้วยได้ไหม
ได้ค่ะคุณครูคะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกันเนี่ยบัวต้องขอให้เพื่อนดื่มนม Dutch Mill Selected ก่อนนะคะเพื่อเพื่อนๆจะได้มีพลังพร้อมลุยทุก challenge ค่ะอ่ะไททัน
อร่อยมากเลยครับพี่บัวรสไวท์เมาเนี่ยผมชอบมาก
น้องพาย
อร่อยสุดๆไปเลย แถมหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ
ออสการ์ของเธอ
น่ากินจังเลยอ่ะ อร่อยมากครับพี่บัว
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มเล่น challenge กันเลยดีกว่า
พร้อมแล้วค่ะ
อุ้ยจะได้อะไรอ่ะ
อุ้ยลงไปทั่ว
สู้ๆครับพี่บัวสู้ๆ
ยายบัวได้ นมดัชมิลรส White Malt ของรางวัลของเธอนมดัชมิล Selected รส White Malt อ่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู อร่อยมากเลยค่ะ
คนต่อไปมาเลยไททันอ่ะนี่ ไททันได้ดัชมิลรสกาแฟ
ว้าว
อ่ะ
ขอบคุณครับ อร่อยมากเลยครับคุณครู
อ่ะงั้นคนต่อไปน้องพายมาเร็วอ่ะน้องพาย
ขอบคุณค่ะ
นี่
ไป ไป เต้นตรงกลาง
น้องพายได้ Dutch Mill Selected รสจืด
เย้
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
อ่ะต่อไปออสการ์มาเร็วนี่ เฮ้ย ออสการ์ได้เงิน 1,000 บาท อ่ะเงิน 1,000 บาท
ขอบคุณครับคุณครู
ครูคะครูลองเล่นบ้างสิคะ
ได้สิ มา ของครูได้ Dutch Mill Selected รสช็อกโกแลต
ว้าว
นี่ของครู Dutch Mill Selected รสช็อกโกแลตมาเดี๋ยวครูลองชิมดู อร่อยเข้มข้นมากเลย
Dutch Mill Selected นมคุณภาพเกรดคัดสรรพร้อมที่จะเคียงข้างทุกๆ challenge ของทุกวัยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าสะดวกซื้อ 7-Eleven ห้างสรรพสินค้าและร้านทั่วไปที่วางจำหน่ายหรือสามารถหาซื้อออนไลน์ได้ที่ www.dutchmilldelivery.com Lazada Shopee JD Central และ Tesco ออนไลน์หรือจะซื้อผ่านสาว Dutch Mill สาวดีไลท์ก็ได้เหมือนกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย